ผมมาแล้วครับ <laughs> เอ่อ พอดีว่าก็นั่นแหละพอดี <laughs> ก็ว่างแหละครับผมไม่แบบว่า ไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยใช้ เซนส์เราในการ เข้าไปใน Twitter แล้วก็นั่งอ่าน ครับผม <laughs> ใช่ครับชุดนอนครับผม อันนี้ได้มาจากกีฬาโรสครับ
เห็นหน้าแล้วว่า ไม่เห็นหน้าอยู่แล้วอ่ะ
พี่ปอน หนูเกือบจะได้นอนแล้วอ่า ทำไมมันไม่นอนหิวไข่เจียวใช่หรือเปล่า
ไม่อาบน้ำเลย ไม่ได้ล้างหน้าด้วย ไม่อาบน้ำ
พรุ่งนี้
ใช่หายกูไม่มีซื้อหน้าแกติว่า
สวัสดีครับ
เสียใจ
ทุกคน ก็ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเราก็เลยแบบว่า ว่างเนาะไม่มีอะไรทำเราก็เลยแบบมา ไลฟ์ ไอ จี เล่นกันสักสิบ สิบห้านาทีดีกว่าเพราะว่า
ใช่
<laughs> เหงาครับผม เอาจริงแบบช่วงนี้ก็
เออ
ว่างๆได้แหละ
เหมือนกัน
อืมใช่ แล้วพอแบบว่าเราว่างเราแบบ ไม่ได้แบบ
รู้ใจแล้วว่านะ
อ่าไปเต้นเราก็เลยแบบ คิดถึงแฟนคลับครับอันนี้คือก็ เออคิดถึงแฟนคลับ ก็เลยแบบว่ามานั่งพูดคุย
จากแมนคือของกู
ครับใช่ <laughs> เป็นอะไรวะ อยู่ดีๆก็ขำ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเพียงเสียอะไรเนี่ย ดารา
มหาคิตา อืม พี่ say hi to India hi hi India พี่ปอนปีหน้าไปไหนมาคะ ปีหน้าเหรอครับ ปีหน้าไปไหนอ่ะ ปีหน้าก็ รอดูสไปเดอร์แมนสิ้นปีนี้ดีกว่า
จะไปลงแล้ว แถวแถวมาสอง
พี่ปอน ตอนนี้อยู่ไหนอยู่บ้านครับผม ใช่แล้วอยู่บ้าน สำหรับใครช่วงนี้ที่ที่มีสอบกันก็
ใครออกเยอะนะ
สู้ๆนะครับผม อ่าส่วนพี่ปอนมีสอบไหมพี่ปอน
ใคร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  เออสามอันนะครับ
drop ครับผม คือว่างานก็เยอะช่วงนี้เราก็เลยแบบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกออก่คุยเอาห้าสิบครับ
อา drop ไว้ดีกว่า drop แค่เทอมเดียวเพราะว่า เรารู้สึกว่า อืมเรา
ได้ครับอ่ะเท่าไหร่ครับ
อ่าอาจจะแบบแบ่ง
เท่าไหร่นะ
ไม่ <laughs> ทำไมถึงรู้สึกเขินไงมันไงไม่รู้อะทุกคน
นะครับ
มันอาจจะเงียบๆหน่อยนะไลฟ์นี้ก็อาจจะมีเสียงของน้องชายของ
อะไร
ผมที่ แรปเข้ามานะครับ
แค่เคยไว้ปะ
พรุ่งนี้พี่ปอนไปไหนมาครับ พรุ่งนี้พี่ปอนไป ไปไหนมา
แค่
เออ ไป กำลังคิดอยู่ว่า จะไปตัดผมดีไหม ใช่ ทุกคนว่าผมยาวไหมครับ
ไม่เคยดอกแกงเหรออะไรอ่ะเพราะว่าแฟนเหรอ
นั่นไง
อะไรอ่ะเรียนที่อะไรอ่ะ
อยากเอากรรไกร
เรียนอยู่วอปะ
กรรไกรก้อนผมนะพี่บอย ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าแบบผมจะตัดผมดีไหมอะเพราะว่า
แอปเปิลโทเค็นไว้เหี้ยโทเค็นสดปะ
คือผมยาวอะแต่ก็แบบ ไม่อยากตัดเท่าไหร่ แต่ก็อยากตัดนะ อืม กรุณาพูดโพกิอะโค พี่บอยผมสวยจังใช้น้ำยาล้างล้างหน้าห้องน้ำยี่ห้ออะไร <laughs> เอ้ย เดี๋ยว ทำไมทุกคนถึงมาแบบ
เนี่ยปลาอีพีเข้าแก๊งดิไปต่อกัน
มุกมุกนี้หมดเลยที่แบบว่า ปีหน้าพี่ปอนทำอะไรอยู่ ปีหน้าพี่ปอนอาบน้ำหรือยัง ปีหน้าพี่ปอนไปไหนอย่างเงี้ยอ่ะมันคืออะไรทุกคน เราเราเราตกยุคหรือเปล่า
แล้วมา แล้วพอถึงแบบร้านอาหารกูเต็มไงมันตั้งแต่ว่าถึงถึงวิอ่ะ
เพลงช้างมีกี่ตัวครับ อ่า
มีเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแก๊งเลย
ช้าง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  ห้าตัวละ น้องเคย เห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ
เชิญแก๊งมาหน่อย
มีแปดตัวครับผม ไอ้ยะ เน็ตไม่ค่อยดี
ใครเทสมีเหรอจะได้เข้าไป ใครเทส
อืม
เราโซนแล้วกัน เราโซนเดือนนะ
เมื่อวานอย่าลืมกินข้าวนะฮะเออ
นี่หาเราไปกินข้าว แพ้ที่เหี้ย
พี่ปอนพี่ปอนชื่ออะไรชื่ออะไรไม่รู้อะ
มาลูกหลอก
เอฟ ซี ครับ คิดถึงนะครับ
ฮัลโหล
มาร์ค
โอ้โหแก๊งเพียบเลย
น้องมาร์คเอ็มซี Long time no see my bro
ไอ้
Long time no see
ไอ้กะอะไรเนี่ย โมโย โมโย อ่านว่าอะไร
ไหนนะ จริงๆแล้วไลฟ์นี้ก็อาจจะเป็นไลฟ์ที่ค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่าผม
โอเคเขาตีกันอยู่ไอ้เหี้ย
พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ใครที่เข้าแก๊ง เทส
พี่บอลคิดถึงรสชาติอาหารที่ภูวินทำไหมฮะเออจริงๆแล้ว
พี่บอลเหรอ ไปตีแล้วไปตีแล้วแพ้เขา
พูดถึงอาหารที่ภูวินทำอ่ะ
สูสีอ่ะ
ชอบอันนี้มากเลยครับไอ้สเต็กกับหมูสไลด์ที่น้องทำอ่ะ
ไม่ต่อยนะหักเตะเก้าเก้าอยู่ไหมเอามามาต่อยได้ไหม
คือมันแบบมันมันอร่อยจริงๆนะ
เชี่ยหาตีกันหนึ่งหนึ่งนาทีอ่ะ
เออ ใช่ คือเราเป็นคนติดเค็มไงแล้วน้องเขาก็จัดมาให้เค็มตามที่เราต้องการเลยเค็มเค็ม อืม ฮัลโหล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  พี่บอลอาบน้ำวันละกี่มื้อครับอาบวันละ <laughs> ไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่
ไปเรือป่ะไปเรือเดี๋ยวหนุ่มชิบหายเลยว่ะไปเรือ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  หน่วงอ่ะไม่นะไปเรือป่ะ
<laughs> วันนี้พี่บอลกินไข่เจียวหรือเปล่าคะ วันนี้
สุดกลมมานะ
ไม่ได้กินครับผม
ฮะแจ็คกี้กับ
อืมใช่ปกติแล้วคือก็อาจจะก็กินเกือบทุกเช้าแต่ว่าเมื่อเช้าไม่ได้กิน
ฟูแพนด้าไอ้เหี้ย ดาวดาวสุดเหรอไปดู พูดอะไรอ่ะ
บอกรักผมรักรักนะครับ Hello New York ผมเห็นคนแท็ก น้องภูวินเยอะมากเลยก็ตอนนี้น้องก็ อ่ารู้สึกว่าจะอ่านหนังสือนะครับผม เราก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเขานะครับ ให้น้องเขา สู้ๆครับผมแต่ผมก็เชื่อว่าระดับภูวินมัน จะทำได้มันทำได้อยู่แล้วมันเรียนเก่งนะ พี่ปอนพูดไทยนะครับ เดี๋ยวอ่า คือจะบอกว่าพี่พูดฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม เข้าใจแหละ ยังพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ อืม ชินเจ้า ชินเจ้า
อืม
เรามาหาเรื่องคุยกันเดี๋ยวกันดีกว่าทุกคน
เรียน
เรามาคุยเรื่องอะไรกันดีนะ อืม
ดูเกมว่าล่ะ ไม่เอาไม่เอาอะไร
ถ้าพี่ปอนอ่านเมนหนูจะทำการบ้าน ตั้งใจทำการบ้านนะครับ ไลฟ์กับนีโม่นะครับนีโม่น่าจะนอนไปแล้วนะครับผมเอ่อเขา เห็นบ่นว่าเงาเงาแต่ว่าน่าจะกลับมาสู่สภาวะที่นอนดึกนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้ามาออกกำลังกายนะครับ เออคิดถึงสมัยอยู่ safe house นะ คือนีโอบอกว่าคือโทรมาผมตั้งแต่ก่อนที่จะเข้า safe house แล้วบอกว่า เนี่ยปอนเดี๋ยวกูนะจะปลุกมึงทุกเช้าหกโมงอะกูจะเอารองเท้าวิ่งไปด้วยมึงต้องตื่นมาวิ่งกับกูนะเว้ยนะครับผมแล้วคิดแบบจริงจังมากแต่สุดท้ายแล้วก็คือ ไม่ตื่นเลยสักวันนะครับผมมีแต่พี่ลูกคนเดียวนะครับผมที่ตื่นมาทุกเช้าแล้วก็มาออกกำลังกายนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อ่ะคุณนีโอคุณอยู่ใช่ไหม คุณสนใจอ่ะ กับผมไหม ครับผม
พี่หนอนกูมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพี่หนอนมาพี่หนอน
ใครมา
พี่พี่เตะพี่เตะ
พี่เตมาเหรอ
เออเออนี่ไง เขาบอกวันนั้นเขาอยากไลฟ์ด้วยแก๊งหนอนน่ะแก๊งหนอนแก๊งหนอน
อืม ควรเด็ก
ก็เด็กบอกผมผมกดไม่ได้เป็นไลฟ์คุณ
พี่เตดูไม่เห็นพี่เตเลย
หรอเห็นตะวันวีเข้ามาอยู่นะ
ใช่เหรอไม่เห็นพี่เตอะ
หรอ
yeah
พี่เอิร์ธก็อยู่
เออ
พี่เอิร์ธก็อยู่
เยอะอยู่ในร้าน ใช่เหรอ
เออ
เต็ม เฮ้ยเนี่ยพอนีโอมึงเข้ามาแล้วเสียงกูเปลี่ยนเลยจากเสียงแบบง่วงๆแบบไม่รู้จะพูดอะไรแบบ สมองแล่นเลย
ได้เหรอเอ้ยมึงเอาพี่เอิร์ธมาดิ เดี๋ยวไม่ได้เอาเอาหนุ่มเอาหนุ่มสุพรรณมาดิเอาหนุ่มสุพรรณมาดิ
อยู่ไหนอ่ะ อ่าอ่าอ่า
พ่อหนุ่มสุพรรณ
กูชวนไปแล้วพี่เขาจะเข้าไหมอันนี้ไม่รู้นะ
บอกเลย เขาอยู่แล้วแหละพี่เขา friendly
<laughs>
บอกเลยโคตรเหงาเลย เหงาเวล
ทำไมอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอยู่บ้านอยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้าน
เหงา เออเหงาเวลร้อยเลยว่ะ เหงาจริง
เอาเลเวลเหรอ
โอ้ พี่เตไปไหนวะวันนั้นบอกจะมาไลฟ์ด้วยกัน เห็นวันนั้นทักมาในอินสตาแกรม
พี่เต
เออ
พี่เตอาจจะทำงานอยู่หรือเปล่า
พี่เตตะพี่เอิร์ธก็ไม่ไปแล้วไปกันหมดแล้ว
เยอะไปแล้วเหรอ
เออไม่เหลือใครเลยวะ
เสียใจวะ
ไม่เหลือใครเหลือแค่เราแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ย ไอ้หลุยหลุยนอนแล้วมั้ง
ไอ้ลุยอะ
เออไอ้หลุยนอนแล้วแหละ
ไอ้ไอ้หลุยเข้าตอนไอ้หลุยเข้าตอนนี้ไม่ได้ว่ะไอ้หลุยอะ
ไอ้หลุยนอนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้หลุยเข้านี่แปลกอยู่นะตอนเนี้ย
เออ เออหลุยเข้าก็แปลกอยู่หลุยเข้าก็คือแบบ อาจจะส่งร่างแยกมาหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยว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 นี้มึงมึงได้วิ่งไหมกูอยากรู้หลังจากที่มึงกลับมาจาก safe house คือได้วิ่งไหม
กูล้มกูล้มเลิกโปรเจกต์แล้ว พอ
ทำไมวะ
กูเรียกว่ากูค้นพบความสบายแล้วกูไม่วิ่งแล้ว
ไปคือคือยังไงวะ
กูไม่อยากวิ่งแล้วกูรู้สึกว่าการได้นอนตื่นมาเจ็ดแปดโมงนี่มันฟินกว่าเยอะเลย
โอ้โห
กูเป็น
แล้วแล้วตื่นเจ็ดแปดโมงนะครับทุกคนตัดภาพมาที่กูนะตื่น <laughs> อย่าให้พูดดีกว่า นอนกี่โมง
ธรรมดา เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ตื่นตอนนี้อยากหา motivation ในการนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้าเช้าแบบมากๆตอนนี้คือกำลังอยากหาคอนเทนต์ให้ตัวเองทำไว้ ทำอะไรดีวะ
คุณคุณตื่นไปวิ่งสิครับผมแนะนำนะครับแต่ผมไม่ไปนะครับ
วิ่ง
ผมพอแล้ว
นี่เดี๋ยวฟิต แล้วจะได้ไปเข้าฟิตเนสสักที
เออ ผมจะได้มีกล้าม
เออ เออ
<laughs> ฟีบบอกเลยกูฟีบมาก กูฟีบมาก
ปีมาก ปีมากตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับ อุดรใช่ป่ะถูกป่ะ
ใช่ครับผมยังไม่กลับหรอก เสร็จ อะไรนะเน็ตเน็ตไม่ได้ยินว่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
เออได้ยินแล้ว
รอแคมเปญปลาบนฟ้า ย่า
คือตอนนี้ไม่มี น้องภูวินไปไหนวะ
วินอ่านหนังสือเว้ย มันสอบไง
ใช่เหรอ แล้วมึงไม่อ่านบ้างเหรอวะ
ก็เริ่มมีว่า
มึงไม่
นี่แบบ อ่าอะไรหลายๆอย่างเลย เพิ่ม เพราะว่ามันต้องแบบเพราะเราเป็นเราเรียนออนไลน์คือมันแบบ มันต้องทำแลบหรือ checkpoint ตลอดเลยก็แบบ จัดแจงไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็เลยแบบเออ
อ๋ออย่าไปซีเรียสเว้ยกูก็ไม่อ่านเหมือนกันเนี่ย <laughs> กูอย่าไปกลัวดิวะ พี่เนียวมุกไหนไม่มีเลยครับผมตอนนี้ผมไม่ได้คิดมุกไว้เลยฮะมีแต่คิดถึงอย่างเดียวครับตอนนี้เฮ้ย มาดิวะมาดิวะ
โอ้ยนี่มันยัง ได้ ชอบชอบ
มาดิวะ
ผมไม่ทิ้งทุกคนนะผมมันมันทุกครั้งที่ผมทำคือพอเน็ต
เอาไอ้เหี้ย
เน็ตผมอ่ากระตุกแล้วผมหายไปเลยแต่ว่าวันนี้ผมไม่ไปนะครับผมกลับมา ครับผม
อ่าได
เออป้กติแล้วคือเน็ตมัน ไม่ดีผมก็
อ่า
ตัดใจเลยแต่ว่าครั้งนี้คือ เรายังอยู่เรากลับมาแล้ว เรากลับมาแล้วใช่ไหมดองยุนเคม
เอา เอาให้หมดอ่ะเอาดีเออ
เมื่อกี้กำลังแบบ
จะปิดแม่ง
กำลังจะได้อะไรวะได้รับฝึกวิชาจากท่านนีโอนีออสเลยแต่ว่าด้วยสัญญาณอ่าเน็ตนะครับ
ควยเหี้ย
เน็ตเน็ตกระตุก เน็ตยังกระตุกอยู่หรือเปล่า เน็ตผมยังกระตุกอยู่หรือเปล่า
เอ้ยเธอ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 แกเขาแข่งเขาดิ
ที่ไหนที่ไหนใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแกเราลงดิมาตีเอลทีมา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 นี่มานี่มานี่ลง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 เร็ว
เต้นเลยพี่ อืม
ซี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 
เดวิดพีพี คุณอยากให้ผมเต้นเหรอ
ห้าห้าฮัลโหลซีซีเอลเป็นปะทองหรือว่าปะทองปะทอง
นีโอไปแล้วทุกคน
ปะทองปะทอง
คือผมกลับมา
ปะทอง
คนเดียวแต่ว่านีโอน่าจะไปนอนแล้วนะฮะ
ห้ากันห้ากันมามา ห้ากัน มาเร็วมาเร็วห้ากัน สัตว์เริ่มตีเชี่ยไอ้สิงขวานได้กลับไปทีมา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  บอกให้แล้วบอกให้แล้วบอกให้แล้ว บอกให้แล้วมามามา ห้าห้าห้า บอกให้แล้วบอกให้แล้ว
ยังไงพี่ต้อม เดี๋ยวไว้ไปเต้นด้วยนะช่วงนี้อ่า อ่าทำงาน เดี๋ยวหาวันแล้วเดี๋ยวไปเต้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาแพ้เหรอ งอนเขาแน่เลย
โชว์ skill หน่อยสิ
เขาเก็บไปหมดเขาเก็บไปหมดเลยอะไรดอกแบบงอน
โชว์ skill skill อะไรดี เดวิด
ไอ้เหี้ยเต็มหัวกูเลย
ไม่พูดดีกว่า
เพิ่มหมอไปเพิ่มเพิ่มหมอไป
ไม่พูดดีกว่า อื
ชื่อชื่อบุญลมเป็นแล้วเหรอ
ม
บุญลมเป็นแล้วเหรอเหี้ยเหี้ย
นี่เลยผมคือประเด็นมันผมยาวทุกคนรู้ป่ะช่วงนี้คือแบบเวลาผมแบบ
ไม่ได้ไม่ได้คุยอยู่คุยอยู่ไม่ได้คุยอยู่คุยอยู่
สมมติแบบเวลาไปทำงานหรือแบบออกไปข้างนอกใช่ป่ะ
ถ้าห้าคนอ่ะเธอลองถามเลยเธอแกเขาอยากเขา
ผมเดินไปปุ๊บผมก็อย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มตาจิ้มตาจิ้มตาทั้งวันมันต้องแบบมันไม่ได้ตัดขึ้นอ่ะ พอขึ้นไปแป๊บเดียวก็ลงมาจิ้มตาเหมือนเดิม จริงเราควรจะตัดปัญหาโดยการที่ตัดผมแต่ว่า มัน
ไอ้
อยากเราอยากไว้ผมยาวแต่เดี๋ยวเราก็คงต้องตัดแล้วล่ะ
มามามา รอรอนั่งมา เออตาสองตาอะไรเงี้ยตัดสินใจ
พี่สายตาสั้นสี่ร้อยครับผม
โอเคมาแล้ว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 
เยอะนะ พอถอดแว่นทีคือถ้าเกิดถอดอย่างเงี้ยคืออ่านคอมเมนต์ไม่เห็นแล้วอะต้องแบบอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เขาขอแก๊งนะมา
ถึงจะอ่านคอมเมนต์เห็นนะไม่งั้นแบบ
เฮ้ยเธอเธอเมื่อกี้
สั้นสี่ร้อยเอียงสองร้อยครับผม
เธอบอกว่าแก๊งผมชวนเล่นด้วยครับ
อืม
เออเฮีย ใครมาแล้วนะ ใครมา เออใครมาใครมา เขาหกเหรอเขาหกเหรอ ผมมีเจ็ดคนเฉยเฮียเนี่ยมามาได้ไงวะ ห้าห้าพอห้าพอห้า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  ห้าพอ
ชินเจ้าชินเจ้า
ห้าพอ
นีโอแอดนีโอนีออสตอนนี้นีโอนีออส
เล่นเล่นทุกเฟสนะเธอ
น่าจะไปนอนแล้วล่ะผมรู้สึกได้ ในเวลาบอกว่ามันนอนนะเดี๋ยวมันจะมาทุกคนเชื่อป่ะ
เออ ปะปะปะสิพอ
พรุ่งนี้สอบสู้ๆนะครับผม ตอนนี้พี่ปอนก็อยู่ปีสามแล้วรู้สึกว่าตัวเองแก่ขึ้นทุกทุกทุกวันทุกวัน
ใส่ชุดหนึ่งขับเหมือนเหี้ยเลย
คือเมื่อก่อนนี้
ใส่สูทสีให้แก๊ส
เราเคยมีความคิดนะว่าแบบ
อ้าวไม่ใส่สูทเหรอ
เออสมมติเวลาเราไปร้านอาหารใช่ไหม เราต้องเรียกทุกคนว่าแบบ พี่ครับพี่ครับขอแบบขอเมนูหน่อยครับอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้กำลังน่าจะถึงจุดที่แบบ
มามามา
อีกไม่นานแล้วจะจุดที่เรียกทุกคนว่าน้องแล้วอะ <laughs> รู้สึกตัวเองแบบแก่
อันนี้เอง
พอปีหน้าก็จะยี่สิบเอ็ดแล้วก็จะเหยียบเลขสองแล้วก็สอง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 แล้วก็สาม ครับ แก่แล้วครับผม ค่าสายตาพอกับหนูหนูแค่อายุสิบสองสั้นเร็วจัด
อุ้ยอุ้ย
จริงๆแล้วพี่ก็สั้นตอนตั้งแต่ปปสองเลยสายตาสั้น เหตุเกิดจากดูทีวีใกล้ครับทุกคน
ชนะ
นะครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไม่ดีเลย
เวลาเวลาตีอะหลังจากตีที่โดนทำความตัดอะ
ดูทีวีใกล้ทำให้สายตาสั้นนะตอน ตอนเด็กๆ
เตรียมตัวเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย มามา
เอ้ยปีสามว่าเรานึกว่าปีหนึ่ง
ไม่รอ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 
ให้ผมอยู่ปีสามเลยพี่ป้องเพราะว่า
รอรอ อะไรอะไรอะไร
เอ่อ รู้สึกว่าอยากเป็นผู้ใหญ่ครับอยากแบบ
เออเออเออมาดิ
เออ เรารู้สึกว่าเราอยากแบบ เป็นผู้ใหญ่นะอยากเป็นผู้ใหญ่ที่อยากเด็กอยู่อะอธิบายไม่ถูกอยากแบบ มีความคิดหรือแบบว่าจัดแจงอะไรให้เป็นเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าก็ยังอยากดูหน้าเด็กอายุเท่านี้ไปตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยต้องทำไงต้องเป็นแบบ
นี่เอาอีโมอีโม
แวมไพร์ป่ะ
ไป ตายแพ้แล้วตายแล้วชนะดิ ไม่ตายมันล้มไปเฉยผมตีมันล้มมันมันโดดนะใช่ปะแล้วก็ตีมันล้มไปเฉย
อยากเป็นโคนันเหรอ
มันไม่ตาย
อยากเป็นนารูโตะ
แต่แต่ชนะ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  รอต่อมา
อยากเป็นสไปเดอร์แมนนะ
เอาตีนป่าเฉยป้ากูบอกมา
มีในในนี้มีใครทันสไปเดอร์แมนที่เป็นแบบ ภาคของโทคนที่ชื่อโทบี้บ้างที่เป็นแบบ ภาคเก่าเลยแบบสมัยปีแบบสองพันสอง
เข้าใจไม่เอาเขาเลย
สองพันสี่ สองพันเจ็ดอย่างเงี้ย
แตกโอ้ยแตก
เพราะว่าเออเนี่ยผมโตมากับสไปเดอร์แมน
อะไร
gen นั้นไงแล้วพอแบบภาคใหม่กำลังมาเราเลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเรากำลังลุ้นอยู่นะว่า
แตกแต่เลยนะกูก็แรงเลย
คิดว่าสไปเดอร์แมนอีกสองคนนั้นจะมาเล่นด้วยไหมทุกคนคิดว่าคิดว่ายังไงอะผมแบบเออ
เรียกเหลือสิบ
คือจะบอกให้นะว่าใน ไอ จี เราใช่ไหม ในหน้าในตรงที่เป็นแบบ explore หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยใน TikTok หรือแบบในทุกๆอย่างมีแต่สไปเดอร์แมนเต็มไปหมดเลย <laughs> เรากดไปแล้วก็มีแต่แบบมีแต่สไปเดอร์แมนนะทุกคน ยิ่งกว่าทันโทบี้โอ้
อืม
ยิ่งกว่าทันโทบี้
เหี้ย ไป
ฝันดีนะครับผมก็ เดี๋ยวก็จะไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าไม่อยากแบบว่าไลฟ์
เจ็กสี่เหรอไม่เจ็กสาม
เด็ดตุดแล้วก็หายไปเลยแบบทุกๆครั้งไงเราก็เลยอยากกลับมาแล้วก็ มาแบบคุยกับทุกคนอีกสักนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไปแล้วครับผม ยังไงก็ฝันดีนะครับผมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไว้จะแอบไปส่องในทวิต
ใช่เหรอ เออไปเหี้ยไป
นะครับ
อุ้ยเหี้ยโทษโทษโทษคิดแรงไปหน่อย
เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าไลฟ์เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ล้างมือไหม